จากเขื่อนท่าทุ่งนามาแล้วนะครับผมสนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเขื่อนวชิราลงกรณนะครับ ก็พันปลาทั้งหมดพันปลายี่สกเทศนะครับ300ถุงนะครับผม นี่ครับเจ้าของเอ็มครับมาส่งสวัสดีครับ นี่ครับ สนับสนุนโดยนะครับ นี่นะครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับศูนย์เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเขื่อนท่าทุ่งนานะครับ สนับสนุนมา300ถุงเลยนะครับเป็นปลายี่สกเทศล้วนๆเลยนะครับ ครับก็พันปลาก็มาถึงแล้วนะครับ อันนี้พันปลาที่ รวบรวมเงินสมาชิกนะครับที่เพื่อจะซื้อกันนะครับ ก็มาจากราชบุรีนะครับ ทรัพย์สิริฟันปลาครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวรอเรือกันพี่ <laughs> โอเคครับ แต่ว่าสั่งไปสวายเขาว่าไม่ได้อะมันเขาบอกเขาจะปุ๊บเอาให้
อีก 4-5 ปีรู้เรื่อง
ที่เรา ซื้อพันปลากันมานะครับ ก็เป็นของบริษัทต้นน้ำ Fishing Tackle นะครับผมประเทศไทยนะครับอันนี้เขาจะ ช่วยมานะครับ 10,000 บาทนะครับสำหรับปลากระโห้ไทยนะครับ แล้วก็บินที่2นะครับของสมาชิกนะครับก็รวบรวมได้มา 30,000 กว่าบาทนะครับบินนี้ ครับผม ก็เอาน้ำมาเลี้ยง คนที่มาช่วยปล่อยปลากันนะครับ คนละไม้คนละมือครับ
ไม่จะเต็มพี่
เอาเท่าที่ได้ โอเค อันนี้นะครับอันนี้พี่ปล่อยปลาไปปล่อยที่ไหนนะครับ
เรดาร์ค่ะ
เรดาร์เนาะโชคดีสุพรรณถ้าโชคดีสุพรรณป่ะ
เลยไปค่ะ
อ๋อโอเคได้ที่ไหนก็ได้พี่ไม่เป็นไร นี่ก็มาช่วยกัน ส่งพันธุ์ปลาปล่อยทางโซเรดาร์นะครับเอ้ยนั่นปลาอะไรตัวใหญ่
ไม่รู้เหมือนกันครับ
แบ่งกันไปให้ทั่วเขื่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับผมที่มอบพันธุ์ปลามาให้นะครับชุมชนไว้ปล่อยกันนะครับ แบ่งช่วงท้ายไปหน่อยนะเดี๋ยวจะใส่อาหารไป4กระสอบ
มีอาหารปลาญี่ปุ่น มีอาหารปลาจุด
มีครับมีเดี๋ยวแบ่งให้ไปครับ เดี๋ยวเอาปลาบ้าไปสัก ไอ้นั่นปลาอะไรนะ ปลาจีนใช่ไหม เดี๋ยวไปเอาปลาจีนเอานู่นไปสัก4ถุงก็ได้พี่แบ่งไป4ถุง6ถุง
อันนี้ปลาอะไร
อันนี้ปลายี่สกล้วนๆเลยครับ ยี่สกเทศ
เกี่ยว
ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะเนี่ย
ไซส์เล็ก
นะ
ส่วนเราเนี่ย
ไซส์เล็ก
หายไปแล้วไม่มีแล้ว
ใช่ใช่ไม่ค่อยเจอแล้วแต่ก่อนโอ้โหขึ้น
ก่อนนี่โดดตูมตูม
พี่จิ๋วดิเยอะหมดเลยอะ
แต่แถวนี้ยังเยอะอยู่มั้งยังเห็นขึ้นอยู่เรื่อย
ใหม่เด็ดใหม่ดัง
ๆก่อนเยอะมาก
อ๋อ โอเคครับอันนี้ก็ เราแบ่งพันธุ์ปลาไปทางโซเรด้านะครับแล้วก็พร้อมอาหารนะครับเพื่อไปอนุบาลก่อนนะครับ
ฮัลโหล ป้าเดี๋ยวฝากน้าไก่ไปลงที่หน้าร้านค้าได้ไหม น้าไก่ แพรมดมีไหม
พี่สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ก็เดี๋ยวถอยเอาคันนี้ออกเดี๋ยวพี่คันนี้เข้ามาอีกสักรอบ
น้าไก่มา
โอเค
เต้ไปให้ไก่ถอยไปก่อนแล้ว
ปล่อยตัวไหน
อันนี้ก็เป็น
เชือกแดงไง
คันที่ 2นะครับที่เราจะไปส่งทางเรดาร์นะครับแบ่งกันไปนะครับ
ปล่อยสิครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะปล่อยตัวนั้นอ่ะ
เหลือไว้ที่นี่ด้วยนะเหลือเท่าไหร่นะ ไม่ใช่ลงหมดเลยนะ
บนรถมีเยอะเลย
เหลือสัก200 100 200ได้ไหมข้างบนอ่ะ
ได้ 200มั้ง
เหรออ๋อโอเคงั้นลงไปเรื่อยๆไอ้นั่นปลาอะไรอ่ะ ตัวใหญ่
โอ้ใหญ่เว้ย
ปลาในเหรอ
เฮ้ย อันนี้ผมอูอีฟผมเอาไปปล่อยนู่น
<laughs> โอเคยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ค่ะ
ถ้าอาหารไม่พอแจ้งนะเพราะว่ามันยังมียอดเหลือผมที่ผมให้ไป
ค่ะ
นะถ้าไม่พอเดี๋ยวบอก
โอ้โหขอค่าอาหารสัก20,000ได้ไหม
นะ20,000เลย
มันไม่ได้ปิวหรอกมันกระพู
แล้วขวดเนี่ยจะเอาไว้ไหน
เดี๋ยวแกะเอาเตตัดเอาเด้
ขวดเดี๋ยวแกะออกสิ
ตัดได้ตัดเลยแล้ว
ฝากไปปล่อยด้วยนะครับ <laughs> สวัสดีครับก็ อันนี้นะครับเป็นผู้สนับสนุนนะครับปล่อยพันธุ์ปลากระโห้ไทยนะครับเพื่ออนุรักษ์ปลาไทยนะครับของพี่นะครับออแกนนะครับทีมงานเล็กปลาใหญ่ออแกนปลาใหญ่นะครับผมนะ อันนี้นะครับนี่เลยนะครับ อันนี้ดูไซส์ปลาเลยนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ๋อนี่ครับไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับไม่ใช่ปลาเล็กนะครับเนี่ย โอ้ ดู ปลานี่ ตัวใหญ่มากเลยนะครับเรามาปล่อยลงในเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับอ่างเก็บน้ำนะครับ อันนี้นะครับทีมงานเขานะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ให้
เอาไปปล่อยใหม่ป่ะ เอาไปปล่อยใหม่แล้วป่ะ
เดี๋ยวก็ปล่อยเอง
แต่นี้เดี๋ยวมันก็ไป
ทางรถอาหารมันเยอะ
มีถังเดียวโอเคงั้นสองถังของพี่ออแกน
ตักเลย
มีถังอีกไหมช่วยตัก <laughs>
เอากี่ตัวครับ สองทางเด็กครับทาง
มีถังอีกไหมพี่ช่วยตัก มีถังเดียว โอเคครับก็ขอบคุณนะครับเรือจากแพตามใจเพื่อนนะครับของนฤทธิ์นะครับผมที่มาช่วย นำพันธุ์ปลาออกไปปล่อยนะครับ เพราะว่ามีลำเดียวนะครับต้อง สำคัญมากนะครับเพราะว่า <coughs> มันต้องเป็นที่พักปลาด้วยนะครับเพราะว่าปลาเราไม่ได้ใส่ถุงมานะครับปลาใหญ่ นะครับ
นี่เดี๋ยวบอกตัด
ใส่
สองคนครับ
อันนี้ก็เป็น มาแล้วครับ
ไม่มีน้ำ ปล่อยเลยว่ะ ฝั่งนี้มีน้ำ
อันนี้ปลาบึกปลาบึก ไม่ เอานี้แหละเพราะว่าอันนู้นเขาจะเอาอันนี้ป่ะ อ๋อเอานี้ก็ได้ลงไปกันเลย
น้ำอยู่แล้วแต่ทางแรก เอาเนี่ยเอาไปนู่นเลย
นี่ครับมาไกลครับน้องคนนี้ มาช่วยด้วยใจ ไป
มาให้เฉย
สวาย
เราไหวเหรอ
แถม
อ๋อ โอเค
แต่นั้นมันแถมมา
แล้วไอ้ชุดของเราด้วยล่ะเมื่อไหร่ได้
ไปอยู่
เย็น
อ๋อ
เอาไหวนั้นแถมมาพี่
ก็กลุ่มเขาบอกว่าเขาจะรอให้เงินครบก่อน
ขอบคุณครับ
เพราะว่ามันน้อยอ่ะ
เพราะมันมีอยู่แค่นั้น
<laughs> ผมถามแล้วเขามันขึ้นไม่ได้
เขาบอกว่าจะรอได้เงินมาอีกก้อน
ไอ้นั่นฝากกันนี่ก่อน่
ที ไอ้โชคดีสุพรรณก็เหมือนกัน
เอามาเดี๋ยวยกได้เลยไหม
เดี๋ยวอ่ะ ปลาให้ใส่หัวเรือนี่เลยพี่
น้อยกว่าก็แค่ ยกแค่ที่ครับ
เอาดิ
แล้วก็มาก็
ไม่นั่นไว้ก่อนไม่งั้นน่ะ วางไว้ก่อน หย่อนลงไปเรือเลย เอาเนี่ย
พี่ ไปรอในเรือก่อนได้นะเด็กๆไปที่ร้อนลำนู้นนะพี่นั่งรับซ้ายมือนะนั่งรอในเรือก่อนเลย ลำเนี้ยลำที่มีหลังคาเลยพี่
ตรงนี้ยังไม่ได้ถ่ายนะครับผมแค่เอาป้ายไปด้วย
อ๋อถ่ายตรงนี้เดี๋ยวเนี้ยลงปลาเสร็จเราจะถ่ายก่อนรอบหนึ่งแล้วก็ไปถ่ายที่แพอีกครั้งหนึ่งครับพี่
ครับ
ปล่อยเยอะปล่อยเยอะแห้วบ่อยปล่อยเยอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
ถ้าแห้วอย่าปล่อยเดี๋ยวมันจะเป็นอะไรนี่ฮะ
เวลาหลังเรือผมเขียนไว้ด้วย เดี๋ยวส่งไอ้วิดีโอให้
เขาเรียกปลาอะไรไปก่อนเนี่ย
ปลากระโห้ ใหญ่แบบ50 โล ดูปากมันพูดว่าอะไร โอ้ เย้ ปล่อยมาเลยครับปล่อยลงมาเลย เจ๋งละเจ๋งเดินมาสัก
แทบมองไม่เห็นเลยตอนนี้
<laughs> เล็กจัด ล้างน้ำอีกทีนะพอมันออกมาแล้ว
ระวังหัว
ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตวัดไข้ ล้างเจลแอลกอฮอล์ก่อนนะครับ
ลองขออนุญาตครับ
โอ้โหกลิ้งขึ้นมาเลย เสร็จแล้วหนูเดินเข้าไปเลยลูกถอดรองเท้าแล้วเดินเข้าไปเลย
ถอดรองเท้าเดินเข้ามานั่งพักก่อนนะครับ
ไอ้กลัวรองเท้าหายก็ใส่กระเป๋าไว้
<laughs> ขนาดนั้นเลย เรานั่งพักก่อนครับนั่งพักก่อนครับ ใครยังไม่ได้ทานอะไรมามีกาแฟมีขนมปังรองรับนะครับหยิบทานได้เลยนะครับ
โอ้ยเบน
ไปได้
เบียร์ชงแฟกินนะ เออใช่ไว้ ง่ายเลย
แม็กบอกเขาเอาปลาไปขึ้นฝั่งนู้นแพนู้นน่ะ ครับ
ไอ้ไทยเอามีดเอาอะ
นี่ พี่เจียวกินน้ำกันพี่ ไม่ได้ผูกตูดมันก่อนเลยพี่
ช่วยเหรอพี่โอ ช่วยเรามีรูอยู่ใครมึงดูรูนี่เอาเชือกผูกดึงผมไหมนะ นี่ขอเชือก สักคืบกว่า 10 เซน
ไม่พอบอกนะครับพี่
เดี๋ยวไว้เฉลี่ยทางนี้
มันจะมี9932เนี่ยมันจะเป็นใหญ่ถ้า9931มันจะเป็นเล็กต้องให้เล็กก่อนให้เล็กหมดก่อน
ครับ
โอเคครับปล่อยเลยพี่ เดี๋ยวเอาปลาจอน้ำเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้นะ เดี๋ยวเอาลงนู่นสัก2 ตัวนะพี่ เอาลงนู่นสัก2-3 ตัว ไม่พายตัวเอง หมุนตามลงมาให้หน่อยพี่ เห็นครับ สุดท้ายครับขอบคุณออแกนนะครับ แล้วก็พี่เล็กปลาใหญ่นะครับ อยู่เลย เฮ้ยมีกุ้ง ขอพี่เชิญครับ เอ้ยอันนี้มันหางนกยุงนี่ว่ะ เหมือนหางลูกยุงเลยเจ๋ง ฮะ
เหมือนเลย
เหมือนวะ หลอกเราวะ เขาหลอกเราหรือเปล่า เจ๋งปล่อยริม เดี๋ยวลงน้ำไปที่เหลือเนี่ยนะ
นายไพศาล รัตนา หัวหน้าหน่วยป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับ หน่วยงานผมตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยเขย่ง เลยเคลื่อนไปประมาณ 20 กิโลนะครับอยู่ตรงข้ามกับอบต.ห้วยเขย่งก็มีภารกิจหน้าที่หลักๆก็คือดูแล ป้องกันปราบปรามแล้วก็บังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ กรมประมงนะครับแล้วก็ในส่วนของกฎหมายที่ เราได้รับมอบอำนาจให้ดูแลในส่วนของพรบอุทยาน 2562 นะครับแล้วก็พรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า 2562 นะครับซึ่งผมทางเจ้าที่กรมประมงของหน่วยงานผมเนี่ยสังกัดอยู่ในกองตรวจการประมง ก็ได้รับมอบหน้าที่ให้ดูในส่วนของพรบอุทยานกับพรบสงวนคุ้มครอง ราว ที่เป็นสายยาวๆครับมันใช้ไม่ได้นะครับแล้วก็พวกเบ็ดพวง หรือเครื่องมือที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันเบ็ดนี้ก็คือให้เป็นพวกเบ็ดเบี้ยวเบ็ดโค้งเบ็ดฝรั่งเนี่ยได้ นะครับแล้วก็จะมีพวก เครื่องมือตะแกรงสวิงช้อนยอชนางพวกนี้ก็ทำได้นะแต่ยอเนี่ยไม่รวมหมายถึงยอพันท่อที่เราเห็นไฟเขียวๆนะที่เขามาจุดไฟตอนคืนอันนี้ไม่รวมถึงนะครับซึ่งทางหน่วยงานเราก็ได้ประชาสัมพันธ์พี่น้องสัก10 ตัวปล่อยสักตัวต่อคนต่อพวกเราเนี้ยก็ถือว่าเป็นการ ช่วย ในการของให้ปริมาณสัตว์น้ำในธรรมชาติเนี่ยเพิ่มขึ้น ก็เป็นผลดีพวกเราด้วย นะครับเพราะว่า